อะไรวะอ๋อมอเตอร์ไซค์ชนบหายแล้วกูอีกแล้วสู้ๆครับพี่อืมเฮ้ยมันขับมอเตอร์ไซค์ภาษาเลยวะรถจอดนี่นี่ยังมาชนได้อ้าวป้ามาจอดอะไรตรงนี้มืดๆกูไม่ได้จอดแล้วใครจอด แล้วมึงเป็นใครแม่ย่านางมอไซค์ไงทำได้มอเตอร์ไซค์มีแม่ย่านางด้วยเหรอวะว่แม่ย่านางบูมเมอร์คือป้าค่ะทุกอย่างที่เป็นยานพาหนะมันก็มีแม่ย่านางหมดอะค่ะจักรยานก็มีบิ๊กไบก็มีแล้วเรือลำน้ำล่ะมียานอวกาศล่ะมีไม่แม่ย่านางรถพยาบาลอยู่ไหนคือเดี๋ยวๆๆๆนั่นมันไม่ใช่ประเด็นประเด็นคือลูกช้างป้าเนี่ยมาจอด้ยอะไรตรงนี้ทล้วจะจอดไปได้เขาจอดก็แยะแยะไปทำไมลูกช้างกูจะจอดไปได้เพมันผิดกฎหมายอะป้าต้องไปจอดที่ไหล่ทางเนี่ยละ กอดทนโทอยู่ข้างถนนไฟก็ไม่เปิดไฟฉุกเฉินก็ไม่เปิดกลวยเกยอะไรก็ไม่ตั้งแล้วบางคนช่วยเฮียอะไรน้บางนี่เชกูวาล่านักปฏิวัติอาร์เจนตินาคู้ไม่มีวันตายนะเว้ยเชกูวาลตายวันที่9ตุลาคมในปี1967มันไม่ใช่ประเด็นประเด็นคือรูปดาราเคยใช้มาแล้วแต่มันไม่เวิร์กไอสัตว์นั่นก็ไม่ใช่ประเด็นประเด็นของกูก็คือว่าทําไมมึงไม่ติดแผ่นสติกเกอร์สะท้อนแสงอ๋อ กลัวรถพยาบาลไม่ได้รถตำรวจเดี๋ยวงเดี๋ยวจันย็นนะครับจังงยนยันจังงยนยันอ,อย่าเพิ่งขยับตัวนะครับเอางี้ยรอตรงนี้นะเดี๋ยวผมมานะครับครับครับผมครับผมอะยังไงเราสองคนคุณแม่ยางนายตำรวจมาก็ดีแล้วค่ะช่วยหน่อยเนี่ยดูสิเฮ้ยมอไซค์แม่ย่านางด้วยหรอกูต้องเริ่มใหม่ตั้งแต่ต้นเลยไปเนี่ยนะ <S <S ดิสินบนเจ้าที่อะเราอะเปล่ากวดมาลายเฉยๆว่าของกูสวยไหมเออ อจอดรถแบบนี้ไงก็ผิดอ่ะเก่งจังนักกับกูเนี่ยตรงนี้ก็จอดไปตรงนั้นก็จอดไปได้แล้วมึงจะมีป้ายง่วงจอดพักทําไมวะ <up self> ง่วงก็ไปจอนน assim, จดนอนที่จุดพักรถดิจุดพักรถบรรทุกอ่ะทั่วประเทศอมีแค่17จุดปั๊มก็จอดได้บ้างไม่ให้จอดบ้างแล้วเวลาง่วงนอนไม่ใช่กูไปจอดไหนก็ <ST> จริง <S <S สิบล้อขับเร็วก็บอกว่าอันตรายขับช้าก็บอกว่าขวางทาง บรรทุกของน้อยก็โดนด่าบรรทุกของเยอะมึงก็ด่ากูอีกพวกมึงอะรู้ไหมว่าเป็นแม่ยานางสิบล้อลำบากแค่ไหนหอ๋อย่ารับได้ยินไหมเอจิมน้ำจุ่มอจิมน้ำจิมอจิ้มน้ำจุ่มอจิมน้ำจิมเอเวลาวิง่งรถเขาก็มีจํากัดแต่ก็ต้องทํารอบบางทีกลางวันเขาก็ไม่ให้วิ่งนะต้องวิ่งเฉพาะกลางคืนง่วงก็ห้ามนอนจะนอนก็ต้องปลอดภัยอีกแต่ที่จอดพักก็ไม่มี ก็น,น่าสงสารละแต่ไม่น,น่าเท่ากูอยู่กันควบคบแบบนี้ก็ดีกูเนี่ยจะได้ถามพวกมึงว่ากูต้องทํำยังไงพวกมึงทุกคนถึงจะพอใจคือไม่ได้บอกเลยว่าทําไม่ได้อ้าวถ,าถ้าจะจอดจริงๆเนี่ยจอดได้แต่กฎหมายบอกว่าต้องจอดได้ตรงไหลาทางและให้ผู้ที่ได้รับใบอนุญ,ญาตประกอบการขนส่งเนี่ยจัดให้มีเครื่องหมายหรือสัญญ,ญาณเพื่อเตือนให้ผู้ใช้รถคนอื่นๆทราบเป็นเครื่องหมายอย่างหนึ่งอย่างใดดังต่อไปนี้ แต่ต้องมีจํานวนไม่น้อยกว่า2ชิ้นโดยไว้ด้านหน้าและด้านหลังของรถห่างจากตัวรถไม่น้อยกว่า50เมตรเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้คือคนขับสิบล้อต้องเซฟหมดเลยอืมไม่ใช่เรื่องพี่ปาวะอ้าวก็ใช่ไหมล่ะมันสวัสดิการขั้นพื้นฐานเท่าแก่ก็ต้องพอไวให้อยู่ดีๆก็โวกลอแป๊บเดี๋ยวกูมาโอ้ยนิ<ม><ม>เ่เอ้ารถชนย่วเนี่ยไปต่อคนขับอะมันวิ่งถึงเชียงรายละมัง้ง <L ine> เออเนี่ยมึงบอกกูมาก่อน มึงอะเปิดอุปสาษาอะไรอุปกรณ์ก็ไม่มีให้โอ้ยเสียเงินประหยัดประหยัดน้อยเศรษฐกิจไม่ดีโอ้เท่าแก่นี่พูดจะได้เท่าแก่จริงๆเลยมึงเท่าแก่มากใช่ไหมมาเดี๋ยวกูแบบเท่าแก่ฟังนะ <c oughs> ถ้ารถชนคนตายมึงก็ต้องจ่ายค่าเยียวยาค่าทำขวัญค่างานศพคนขับรถโดนจับมึงก็ต้องไปประกันตัวอีกถ้าคนขับเขาหนีมึงก็ต้องไปหาจ้างใหม่อีกเพราะก็ส่งไม่ทันเสียเครดิตอีกรถโดนยึดเสียค่าปรับอีกเยอะแยะ ความปลอดภัยอ่ะไม่เท่ากับเรื่องประหยัดแต่ความปลอดภัยอ่ะคือการลงทุนที่มีแต่ได้ได้ช่วยชีวิตคนอื่นได้ช่วยชีวิตคนขับแล้วมันจะกลับมาช่วยเท่าแก่ในเวลาที่จำเป็นนะโอเคโอเคพวกเองพูดก็มีเหตุผลว่าไม่ต้องมาดรามา่าไม่ใช่ละครคุณธรรมไปโรงพักกันทั้งหมดนี่แหละทางง่วง <Okay. S 2> โปรดจอดพักบนไหล่ทางโดยเปิดไฟฉุกเฉิน และมีสัญญาณเตือนทั้งด้านหน้าและด้านหลังรถไม่น้อยกว่า50เมตรเกือบลืมแล้วมอเตอร์ไซค์กูแด่เท่าแก่ทุกท่านอันว่าอุบัติเหตุนบนท้องถนนเราทุกคนควรใส่ใจใช่ไหมความประหยัดไม่เท่ากับความปลอดภัย โปรดพรวไวเพื่อเซฟตี้ทุกที่เถินมึงลืมกูอีกแล้วไอชิบหาย